เอาตอนนี้ก็เอาดินเข้าศาลานะครับผม
มีสายบุญมาไป ศาลาให้เนาะค่ะเพิ่นสิตั้งศาลาปฏิบัติธรรมเด้อค่ะ FC
โอ้ FC มีโชคมีลาภก็เลยเอาหินมาเท ทำบุญกับอาจารย์
หินคืองามค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สองสุคน
ค่ะได้ยินข่าวว่าอาจารย์ฝันดีขนาดได้บ่ค่ะงวดนี้
เออเป็น เป็นจั่งใดไปอั่นพุ่นไหมไป
ไปรอพระ
รอพระ
โอ้ไปรอพาเพิ่นมา
ฝันอยู่
อืม
ตามจริงว่าใครฝันเนาะอันนี้ฝันแล้วจำได้
อืม อ๋อ
คืนแรกไปนอนบ่ฝันคืนสองไปนอน
อืม
นอนฝันว่าเทพระแล้วแล้วสิกลับบ้าน
อืม
อ่า
อืม
กลับบ้านแล้วมาหารถเจ้าของบ่เห็น
อืม
รถคันสีเหลืองอ่ะ379นะ
อืม
นั่นน่ะหาบ่เห็น ก็เลยว่า ฮ้ายสิกลับจั่งใดล่ะว่าซั้น
ครับ
ขอเพิ่นจุดธูปขอเพิ่นลูกหลานมานอนอยู่นี่ให้โชคให้ลาภเด้อว่าซั้น ก็เลยฝันเห็นรถคันนี้ล่ะ คืนที่สองน่ะ บัดนี้คืนสุดท้ายบัดสิมา บัดสิมาไปอยู่พู้น7 มื้อ คืนสุดท้ายฝันอีกฝันว่าสูนให้อั่นนายเบล
ครับ
เอามีดอิโต้มาสับแขน
อืม
สับเครื่องนี้ขาด เครื่องนี้ขาดขาดเป็นสองท่อน
อืม อืม
อืม
เลือดไหลออก
อืม
เลือดไหลออกไปสิพาไปอั่นหาหมอว่าซั้น หาหมอแล้วไปขี่รถมอไซค์คันสีแดงน่ะ
อืม
คันที่อั่นอยู่ในบ้านน่ะ
อืม
360น่ะคันนั้น
อืมอืม
ขี่ผ่านไปโรงบาลเขาแล้วไปต่อใส่กันว่าซั้น
อืม
อืม
ต่อได้บ่ล่ะต่อได้อยู่ว่าซั้นว่า
อืม
อืม
ฝันไหม
อืม
นี่ฝันจำได้เลยฝัน
อืม
อ
ตี 5พร้อมื
ม
อืม
ฝันแล้วก็ตื่นเลยลุกเลยมาอาบน้ำแปรงฟันเลย
ตื่นเลยอืม อืม
นั่นน่ะ เก็บของมาสถานธรรมเลย
แล้วของแล้วพอดีติ
แสดง แม่นแล้วแกะพิมพ์แกะหยังติดลายเรียบร้อย
อืม
ครับ
อืม
ก็มา
อัน การรอพระเรายังเอาพุ่นสมบูรณ์ดีบ่อาจารย์
สมบูรณ์
อืม
สององค์
สององค์เลยบ่
องค์แรกเรารอวันที่5แม่นบ่
เออๆแม่นๆอือ
ครับ
วันที่5บัดนี้องค์ที่สองเราไปรออยู่ขอนแก่น
ๆครับอือ
สถานธรรมศรีสุทโธ
อืม สถานที่
อืม
แม่น อันนี้ก็ไปฝันอยู่พู้นล่ะอยู่พี้บ่ฝันน่ะ อยู่
ไปฝันอยู่ขอนแก่นพู้น
แม่นไปฝันอยู่พู้นภูมิถือว่าภูมิมันดีอยู่
อืม
ขอเพิ่นว่าโอ้บ่มี อั่นคันสิมาบอกก็มาเฮ็ดให้เห็นเด้ออันใดก็ได้
อืม
สวดมนต์แผ่เมตตา
อืม
สวดจักรพรรดิพร้อมหลวงตาน่ะ
อืม
บัดนี้ก็ มาฝัน ฝันแล้วก็ตื่นเลยจำได้เลย
อ๋อครับ
เออ สิตีจั่งใดเอาฟันแขนขาดสองท่อน 25บ่จั่งใดอันนี้ฝันเด้ออันนี้ให้
อืม ครับๆอาจารย์ตีเป็น25ติ
แม่น
มันสองท่อนติ
มันสองท่อน <laughs> ไม่หานิ้ว
กับมือห้านิ้วอีก <laughs>
มันขาดเลือดมันไหลออก
แต่ก็อย่าลืมทะเบียนรถนะครับ
เออทะเบียนรถมอไซค์นั่นเด้
เออมอไซค์360
อ่า
360ครับ FC ครับ
แม่นแล้วก็379
กับ
เลข
คืนที่สอง
เลขประจำสำนักอีกแล้ว 379
เออ
379
อืม
แม่น
มอไซค์คันเหลืองแล้วอยู่นี่จอดเดอยู่บ่ค่ะนี่มอไซค์
อืม
อยู่สีเหลืองอยู่
อยู่นั่นล่ะ
อืม
สีแดงเลยค่ะ
สีแดงในบ้าน
อ
บัดืนี้อั่น
ม
เลข รถบ่เลขรถที่อั่นขนบล็อกบ่ได้ถ่ายไปบ่
บ่ได้ถ่าย
357น่ะ
อืม
นั่นล่ะบัดนี้องค์ที่หนึ่ง
3
หนึ่งเท่าใดฮึหนึ่ง
โอ้เลขไอ้ขนไอ้
ขนบล็อกพระน่ะรถหกล้อน่ะ
ขนบอกพระ
อืมที่เราไป
เออหกล้อคันบ่
เออ
บวงสรวงวัดพระเต
7
357น่ะ
อืม
710357
เออนั่นล่ะ
อาจำแม่น
นั่นล่ะอย่าลืม
อืม
เออๆๆแม่นอีหลีตั่วล่ะเนาะ
เอออย่าลืมแล้วก็
อืม
357
องค์นี้
น้ำตรงกันนะ
องค์ 148องค์นั้น147องค์เรา
เออตรงกัน 148 147
เออองค์เรารอวันที่5น่ะ
ค่ะ
ครับ
148อ๋อ147 นี่148องค์ที่148
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีส่ำนี้ล่ะที่ตัวเลขที่ <laughs> มาฝากเออ
ครับ
อืมค่ะคือฝันดีเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
แม่นแต่ฝันนี่ฝันคักฝันน่ากลัวฝันคืนสุดท้าย
คือฝันอืม
ฝันว่าเอามีดอั่นมีดอิโต้ใหญ่น่ะมันสิดูมัน
ฟันแขนน้องเบล
เออมันคือบอกยากแท้ว่าซั้น
ฟันขาดเลยด้วยอาจารย์นี่
ฟันขาดเลยเออ
อายุน้องเบลเด้ค่ะ
มีฮอดเวลาว่าง
อายุสิ27ปี
27 ปีนะคะอายุน้องเบลเนาะอันนี้ก็สำคัญเนาะค่ะ
เออ แม่น
เพราะว่าอาจารย์ต้อมไปฟันแขนน้องเบล
หรืออา จ เลขสิอยู่นำแก่ก็ได้
ค่ะ
จั่งซี้นะ
อืม
หรือบ่ก็เลขแก่เข้าเนาะ
แม่นอาจสิเลขแก่เข้าก็ได้แก่ปล่อยตัวใดซะสองเท่าใด
อืม ก็
ต้องดูในคลิปครับอาจารย์
ต้องไล่กลับไปเบิ่งค่ะ <chuckles> จำบ่ได้
เออ
แต่ว่าที่เรารู้อาจารย์ฟันขาดแล้วล่ะ
ฟันขาดเลยอะสองท่อนเลยน่ะ
แสดงว่าฟัน ทุ่งแล้วฟันขาดแล้ว
ครับฟันธงฟันขาดเลยนะครับ
เออ
อืมค่ะ
ไม่ใช่เลขจะเข้าเหรอครับอาจารย์
ก็บ่แน่ใจแล้วเลือดไหลออกมา
ครับ
อืม
เออ
เออ ฝันเห็นเลือดเห็นยาง
อาจารย์ตีคือ25ใช่ไหมครับ
แม่น 25เนาะ
ที่ฟัน
ค่ะอืมมักนำอยู่ค่ะ25นี่เลขงามเนาะค่ะ
อืม
FC เนาะ
ครับ
เราก็เสี่ยงเอา
แล้วก็ทะเบียนรถคันแดง360
ค่ะเสี่ยงเบิ่ง
360คันสีแดง
ทะเบียนคันเหลืองก็คือ379
แม่น
ครับ ตรงกับเลขขนพระมาเนาะ
นั่นล่ะ แม่นเลขขนพระ357
อื
เลขขนพระ
มครับ ครับอาจารย์เอาหินเอาดินมาทำอะไรครับอาจารย์
เอามาใส่ศาลานี่ล่ะ
โอ
สิอั่น้เทศาลาก่อน
มันเป็นเจ้าภาพให้บ่คะ
ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์เอาก็เราก็ ออกก่อนซี้นะ
โอ
เออออกก่
อืม
้
อนแล้วก็
รถเท่าใดคะเนี่ย
รถละ500
อืมค่ะ
ครับ
รถ
รถละ500เฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรม
แม่น
ค่ะ
ศาลาปฏิบัติธรรม
หลังคาก็ยังไม่มีเลยนะอาจารย์เนาะ
ยังบ่มี
ครับ
เลขก็เข้าดู๋ดู๋แต่ว่า <laughs> ยังบ่มีอั่นปัจจัยมาสร้างนะ
<laughs> โอ
อ้อมีปัจจัยสร้าง
้ อ๋อ
บารมีบ่ฮอดเพิ่น
ค่ะ
เออ
มันแน่ได้อาจารย์แตกรอบนี้นะ
บ่แน่เนาะเอา
ครับ
เสี่ยงโชคไปนำกันงวดนี้
งวดที่12แล้วคันออกงวดนี้
งวดวันที่12แล้วป่ะอาจารย์
ค่ะ
แม่น
อืม
แต่ว่าเราหั้นลางเที่ยเรา เราก็บ่กล้าซื้อเอา
ครับ
ลางเที่ยคันซื้ออย่าบอกบอกอย่าซื้อจั่งซี้นะ
อืม
อิหยังเกาะค่ะ ซื้ออย่าบอก
เออ เออซื้ออย่าบอกบอกอย่าซื้อคันซื้อแล้วเราอย่าบอกคนนะเรากักไว้ตัวเราซื้อจั่งซี้นะ
อืม อ
ครับ
ลางเที่ยมันก็ไป
ื ม
ลางเที่ยคันบอกไปแล้วคันเราซื้อจั่งซี้มันอยากเพี้ยนจั่งซี้นะลองหลายรอบแล้ว
อืม มันเป็นคู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
งวดนี้อาจารย์ซื้อไหมครับ
ยังบ่ได้ซื้อจักตัวอยู่
อ๋อมีลุ้นแล้วทีเนี้ย
ก็เลยบอกเนาะ
เออเลยบอก
เอามักนำอยู่ค่ะ25นี่ก็คือค่ะ
อืม อา
ทะเบียนมอไซค์ก็คือค่ะ379
<laughs> กับ 360
379 กับ 360
กับ 360นี่ก็คือค่ะ
36
ค่ะ
06 ซี้นะ
ครับ
ค่ะก็
อืม ตัดเอา
360
สับเอา
กลับเอาเนาะ
ซื้อแล้วหั้นก็ซื้อตรงๆสามตัวโลด
ค่ะ
อื
เออ
มแต่รู้ๆฟันขาดแล้วล่ะครับ
เสี่ยง
ค่ะ
เออมันอาจสิได้นะอาจสิเข้าเข้าแหน่แหมงวดนี้ <laughs> เออ
แม่นอยู่ค่ะ
ส่วนมากก็เข้าซุงวดนั่นล่ะเออมันก็มีบางเที่ยเราถูกจั่งซี้นะก็ยังบ่มีช่องติดตามจั่งซี้นะ
ครับ
อ
เออเรา
อืมื
ม
เพราะว่า ช่องอาจารย์ก็เซาเฮ็ดแล้วลบถิ้มเบิดเลย
ครับ
เออลบถิ้มบ่เฮ็ดเลย
อ๋อ บ่เฮ็ดเลยมีแต่น้องเบลเฮ็ด
เออ น้องเบลก็บ่เฮ็ด
เอ้า บ่ลงแล้วบ่ค่ะบ่ลงคลิป
เอาลงบ่มีเวลาบ่มีเวลาเฮ็ดแม่นยากงานก็ได้สิเตรียมงานอีก
โอ้ยากงาน อืม บวงสรวงอีกบ่
อืม
แม่นต่อกันมื้อนี้ก็ไปบวงสรวงอยู่หนองนาลำมื้อเช้า
ค่ะ อืม
มื้ออื่นก็ไปอีก
อืม
ยาวจนฮอดวันที่19จั่งสิเบิดปีใหม่ก็บ่แน่อาจสิมีงานขึ้นบ้านใหม่งานหยังจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
เออ นั่นล่ะเราเว้าบ่ได้มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดแต่สิปั้นย่าเนี่ยองค์ย่าเนี่ย
องค์พญานาคนั่นบ่ค่ะ
เออว่าสิให้เร่งให้ คันปีใหม่คงสิบ่คือนะเออเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าสั่วสิแล้วงานวันที่19ก็เหลือเวลาน้อยน้อยบ่แล้วดอก
อื ม
ครับ
สั่วเราสิมาปั้นเกศเราปั้นสดเนาะ
ค่ะอาจารย์ปั้นเองเนาะ
ปั้นผู้เดียว
ปั้นพญานาค
แม่นปั้นผู้เดียวผสมปูนผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวนะเว้าง่ายง่ายนะ
ค่ะ
เออปีนขึ้นปีนลงจั่งซี้นะ
อืม ครับ
เออสั่วสิได้เป็นองค์ <laughs> สั่วสิได้เออเทื่อละเกล็ดเทื่อละฝ่าย
<laughs>
นั่นล่ะ มันก็เลยยากแหน่ นี่ก็เชิญชวน FC ช่องนะผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำก็เชิญได้ซี้นะ
ครับผม เอาแล้วติดต่อได้ยังไงอาจารย์สมมุติจะติดต่ออาจารย์เนี่ยครับ
ติดต่อน้องเบลโลด
ติดต่อเอาโทรหาน้องเบลเลยนะครับเนาะ
แม่นให้น้องเบลเป็นผู้รับเลยเพราะว่าคันโทรมาหาผมนี่
ครับ อืม
ผมบ่ค่อยรับ เพราะว่าบางเที่ยแขกคนมาเพิ่นก็เว้านำเราจั่งซี้นะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เออก็เสียงตึ้งตึ้งก็ดังอยู่หั้นล่ะบ่ได้รับจั่งซี้นะ
อืมแต่น้องเบลรับได้ตลอด
แม่นน้องเบลเขาสิเป็นผู้รับสายให้จั่งซี้นะ
<chuckles> ครับ อื ม ครับ
บัดนี้อั่น
ครับอันไหนอาจารย์
เออนี่
ยกขึ้นเลยค่ะ
เสื้อนี่
ครับ
เออนี่ก็
เสื้อทางสถานธรรม
พุทธาภิเษกหรือว่าเทวาภิเษกอธิษฐานจิตจากครูบาอาจารย์
ค่ะ
อืม
รอบหนึ่งนี่สิมาสวด7
อัน
มื้อ7 มื้อแล้วจั่งสิปล่อยเพิ่นอธิษฐานจิตครูบาอาจารย์
อืม อืมทั้งหลังเป็น
ข้างหลังก็สิเป็นจั่งซี้
โอ้ค่ะงามคักขนาดค่ะสถาน
สถานปฏิบัติธรรมปู่ผ้าขาวนาคราช
แม่น เป็นโลโก้หลวงปู่ทวดแล้วก็เป็นนาคราช
อืม
ความอุดมสมบูรณ์
ครับ
อันนี้ให้บูชาบ่ค่ะ
บูชา
ตัวเท่าใดค่ะเนี่ย
259ว่าซั้น
259
259 เนาะค่ะ
259 รวมค่าส่งไหมครับอาจารย์
แม่นรวมเบิด
รวมค่าส่ง
รวมค่าส่ง
แม่นรวมค่าส่ง
ครับอ๋อ ติดต่อน้องเบลได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นความอุดมสมบูรณ์
อืมแม่น
ครับ
เพิ่นเฮ็ดโลโก้แล้วเพิ่นอธิษฐานจิตใส่
อืม
เวลาเอาไปก็ซักซักแต่เพิ่น
ครับ
อย่าไปซักรวมกัน
เออ
เวลาใส่ไปวัดไปทำบุญได้ใส่เดินทาง
ครับ ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
แม่นเพิ่นอธิษฐานจิตเป็นนะโมพุทธายะนะเมตตาโมนาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะเป็นมหามงคลหนุนดวงเป็นนะเมตตานำ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะมีแต่สีขาวนี่บ่ค่ะ
ครับ
มีแต่สีขาวเพราะว่ามันจั่งได้ไปหลายงานได้
อื ม
แม่นๆ
ค่ะ
259 บาทพร้อมส่ง
แม่น
อย่าลืมนะครับ259
ครับ เอาติดต่อน้องเบลได้นะครับผม
เพราะว่าต้นทุนมันสูง
ครับ
ราคาเสื้อ
ต้น
มันเสื้อเนื้อ
เสื้อมันผ้าดีนะ
ครับผม
มันเป็นเสื้อหนา
อืม ครับ
นั่นล่ะนี่ก็คือผ้าดี
นี่ก็
ตัวเลขก็สาม
แล้วก็ค่าสกรีนก็อีกล้านหนึ่งซี้นะมันก็
ครับ
อายุ
อืม
เลย
น้องเบล27ได้บ่ไหว
แพงราคา
หือ
โอ
อายุน้องเบลนี่
สูง
้ ครับผมครับ
ติ
เอาก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับผม
เอาตัวเลขกับเราได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
ย้ำให้หน่อยครับตัวไหนครับอาจารย์
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ต้อมนะครับผมอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุนะฮะก็คือฝันว่าได้ฟันแขนน้องเบลขาด2ท่อนเลยนะครับผม ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ